สวัสดีครับอยู่กับผมช่องสามวิ Channel นะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บ่อวัดทับทิมนะครับ ตอนนี้เป็นบรรยากาศรอบบ่อนะครับ ตอนนี้ลงเบ็ดไปเมื่อเจ็ดโมงนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาโมงโมงครึ่งนะครับ เจ็ดโมงครึ่งนะครับ ยังไม่ได้ปลาสักตัวนะครับ นี่ครับเป็นบรรยากาศรอบบ่อ ในบ่อก็หลักๆก็จะมีปลานิลกับปลายี่สกนะครับ ปลาบ้าครับ แล้วก็ ปลาสวายนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเวลาปลากินเราผมถ่ายให้ดูนะครับ วันนี้ไม่รู้จะได้ปลาหรือเปล่าครับ
มีใช่แล้วเก็บไม่ได้นะ
เอาลุกลุก ลุกลุกออกมาสาวดีๆ เกะกะว่าเก้าอี้อ่ะ
หวาน
ไหวไหว ตักนู่นเลยตักได้ไหม
นู่นเลยเออเล่นนั่นแหละ เอาไอ้ช่องตักที่ง่ายอ่ะ
ไปทำไมตรงนี้เนี่ย
เข้าป่าดิ อยู่แล้วใช้อันนี้ด้วยติดหน้า ปลายคันไม่เท่า ปลายคันคือแบบ ลากขึ้นมา หูใหญ่นะ
เออมันมันขึ้นอยู่เบ้าเองแหละไม่ได้กวนปลานี่ละกวนปลาเบ้าเองแหละ เอ้ยระวังระวังระวัง จับหางเลย จับหางอ่ะ
โดน
ยอมอีกเนี่ย
เออจับอย่างนั้นไม่ทำอ่ะ จะจับนะ
อืม มีป่ะ น่าจะใช่ป่ะสามร้อยห้าสิบป่ะล่ะ บ่อเจ็ดไร่อ่ะ
ก็ปลาตูน
ไม่น่าจะเหนียว
ตัวที่สองมาแล้วตัวที่สอง
เฮ้ย ยาวเลยแล้วถวายอ่ะ เฮ้ยกระถางไม่เอา เฮ้ยยาวเลยแล้ว ถวาย มีอะไรอ่ะ
หน่อยนะ
มีอะไรอ่ะ
หมุนดีๆพ่อหมุนดีๆไปพันนู่น
มีสาม
โอ้โห ไหนล่ะ ไหนยังไม่เห็นเลยอะอยู่ไหนวะ ระวังมันไปนู่นนะ
สบายมั้ง
ลงลงไม่อยู่ อ๋อติดแล้ว เออ ลงลงลงไม่อยู่เดินมาซะเข้ากิ่งไม้เนี่ย
ตรงนั้นแหละ เล่นตรงนั้นเลย เพราะว่าเราจะเป็นตกไปยาว
ไหนวะ ตัวที่สองนะครับตัวที่สอง
สองขอดูดิ
ไหนเข้าดิ
ติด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 
ทำไมเขาตกกินวะไอ้โดน
หวาน
เออ
เออ
ฟางอยู่ตรงนี้
เอามึงเล่นจบเกมยังมันอ่ะ เดี๋ยวเขาก็เอาปลาลงกันหมดพอดี
ไหนวะ ไหวไง
ตกลงไปแล้วมันไม่ตกที่ตกว่ะ
เฮ้ยตกว่ะ
ตกตกว่ะ
ตัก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 
โอ้ยเขาป่าได้
ไม่เข้าดิดิ
เฮ้ยมีตก
ไอ้
หวานหน่อยหวานหน่อยหวานหน่อย
เฮ้ย
หวานเจี๊ยบ
โอ้โห
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไหนที่ปอนไหน
ใจเย็น
ไหนหน้า
ใจเย็น
ติดคอติดติดเลย
ใจเย็นอุ้ย
เอาตัวนะ
เอาให้ได้นะเว้ย
นี่ดูนี่นี่ดูคนตกไม่เป็นนี่จะปิวอ่ะ
เฮ้ย อย่าไปเยอะดังดิเดี๋ยวไปหมด
หมวยก็วิ่งกันหน่อยเดียวเนี่ย
เฮ้ย
ไม่ให้ร้อยแล้ว
ใหญ่ว่ะงัดไปเลย เดี๋ยวมันก็ยอมใจเย็น
ตีไม่ไกลด้วยไงพี่
เออตีใกล้ๆนี่แหละ พี่อัดมันเคยตีไกลไง
ไปที่ย้ายไปนู่นไปเอาปลากับกระจายไปมั้ง ผมจ่ายเองค่าคันอ่ะคันยอมว่ะ
ใหญ่กว่าโดน
ใหญ่วะ
ห้าโลเลยมั้ง
ใหญ่วะเอาไปเลยใหญ่วะ
เฮ้ย
เออเอาขึ้นให้ได้เถอะ
ยิงแจ้งอยู่แล้วเนี่ย
ก็ไม่ลอยสักทีเลยอ่ะ โผล่โผล่รู้สึกดีเลย
แม่แล้วก็ไม่เปลี่ยนหน้าไอ้นี่ด้วยนะที่ตักอ่ะ
โอ้ใจอยู่เฮ้ย
ใหญ่ใหญ่ อยากเล่นปลาใหญ่เหรอ
ถ้าขาดละสิบโลอะ
อือหือ ยังขาดยังใหญ่
ติดเทนอ่ะ เห็นนะ
ใจเย็น
ลอยแล้วแต่สวิงมันเล็กว่ะ
เออหึงเร็วอ่ะ
สวิงพี่เอ๋มีป่ะหรือเท่ากันเลย สวิง เท่ากันเลยไง
เออมันไม่ได้เปลี่ยนหัวนั่นอ่ะ
เย็นนี่ มันตักไม่เข้าแล้วเนี่ยสวิงเท่านี้ ในหัวอุ่น
อยู่ในในในกระเป๋าเบ็ด
เดินหัวไปดิ
โดนโดนเอาดิ เอาเข้าอ่ะ เป่าเบ็ดอ่ะ
ตามจะยอมแล้ว
เป่าเบ็ด เป่าเบ็ดเป่าคันนู่นแหละที่ตีนนั่นแหละเออนั่นแหละ
ร้อยแล้วจับ
เห็นนี่อ่ะ
กระเป๋า
เนี่ยนะ
เออ
สวิงใหญ่โตไปมาเลย
ฝั่งเนี้ยฝั่งนี้ฝั่งนี้เออ
โตไปโตมา ไม่ตาว่ะ สวิงใหญ่ก็กระซวกได้
ให้มันอ่อนเลย ให้มันอ่อนเลยโอ้ยไม่อยู่เลยค่ะ
สี
เอา
โอ้ โอ้มันเล็กจัดไม่เข้ากับตัวหมา
มันเล็กมันเล็กไม่เข้าหรอกนี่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 เอาเอาที่โดนเนี่ย
หมาก็ตักไม่ได้
มา
อะ
ถอนหัว ถอนหัวดิ
เอาหัว
เอา
เอ
ก็
เร็ว
อ
เอาหยิบผมแกะ
มากขึ้น
แกะสวิงออก
ใหญ่โอนะอ่าโห
โอ้
ใหญ่ว่ะ
ห้าโลว่ะ
มา
ขี่ได้
อุ้ยเท่ากับบ่อตาอ่อยเลยนะเนี่ย ไอ้นี่ดิ
โอ้โห
มันจะย้ายไปนู่นแล้วนะก้งเฮ้ย
นี่
ขี่ได้ไหม
นี่นะครับยีสก พูดไม่ถูกเลยอ๋อ
เหนื่อย คนตกเหนื่อยครับเหนื่อย โอเค
เอ่อ ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย สามครึ่งนะครับ เป็นเวลายามเย็นแล้วนะครับ ปลากินในช่วงเช้านะครับ ช่วงมาช่วง บ่ายๆมานี่เงียบกริบนะครับ ผมได้วันนี้ได้ปลาสองตัวนะปลา ปลาสวายกับปลายี่สกนะครับ นี่ครับเป็นบรรยากาศรอบบ่อนะครับ บรรยากาศยามเย็น เดี๋ยวอีกสักพักผมก็จะเตรียมตัวกลับบ้านแล้วนะครับ เอ่อผมขอฝากไว้เท่านี้นะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งฝากกดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม
I will run, I will climb, I will soar. I'm undefeated. Oh, jumping out of my skin, pull the cord. Yeah, I believe it. Oh, the past is everything we were.